ข่าวด่วนต้องฟังกับยุคลวิเศษสังนะครับวันนี้สบคแถลงออกมาแล้วนะครับสำหรับสถิติการติดเชื้อโควิด -19 ในประเทศไทยของเราผมให้ตัวเลขในภาพรวมก่อนนะครับแล้วจะมาขยายผลหรือว่าวิเคราะห์ให้คุณผู้ชมได้ฟังว่าตัวเลขที่เกิดขึ้นในวันนี้มีความหมายกับประเทศไทยของเราอย่างไรกันบ้างจำนวนผู้ติดเชื้ออยู่ที่ 28 คนนะครับลดลงมาจากเมื่อวานนี้ที่ 29 คนหลังจากนี้ต้องติดตามดูกันต่อไปแล้วครับว่าประเทศไทยของเราจะกดต่ำเชื้อเนี่ยให้ลงมาอยู่ที่หลัก 10 หมายถึง 19 ลงไปจนถึงตัวเลข 10 เนี่ยนะครับได้อย่างไรกันบ้างเพราะว่าตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเชื้อการติดต่อวันวิ่งอยู่ที่ประมาณ 30 คนนะครับคุณผู้ชมครับแน่นอนยังมีตัวเลขผู้เสียชีวิตเกิดขึ้นอีก1คนก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจนะครับทำให้เป็นรายที่ 47 ของประเทศไทยแล้วนะครับแต่ที่ผมบอกว่าเป็นตัวเลขที่ดีนั้นเนี่ยสืบเนื่องจากว่าณขณะนี้มีจำนวนผู้รักษาหายต่อวันเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับทำให้ล่าสุดสิ่งที่ผมนำเสนอมาโดยตลอดว่าให้จับตาดูวันสองวันนี้ว่าจำนวนผู้ที่ยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลจะต่ำ 1,000 แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้เราขึ้นไปเนี่ยนะครับกลัวว่าจะถึง 2,000 คนที่นอนอยู่ในโรงพยาบาลซะด้วยซ้ำไปแต่ตอนนี้กลับกลายเป็นว่าเรามีคนรักษาตัวหาย ในแต่ละวันเป็นจำนวนมากและวันนี้หมอทวีสินวิษณุโยธินโฆษกสบคแถลงด้วยความภาคภูมิใจใบหน้าที่เปื้อนยิ้มนะครับว่าเราเหลือผู้ป่วยที่ยังคงนอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล 964 คน 964 คนนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบหลายสัปดาห์เลยนะครับที่ผู้ติดเชื้อและยังคงรักษาอยู่ในโรงพยาบาลนั้นต่ำ 1,000 ลงมาแล้วนะครับ964 คนลองจินตนาการดูครับถ้าตัวเลขวิ่งไปเป็นแบบนี้เราจะมีผู้รักษาหายเนี่ยนะครับประมาณนะครับวันละเกือบ100 คน 10 วันก็มีแนวโน้มนะครับว่าตัวเลขผู้ที่ยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนั้นจะเหลืออยู่ หลักร้อยนิดๆเท่านั้นภาวนาร่วมกันนะครับตอนนี้สถานการณ์ของประเทศไทยนั้นกำลังดีขึ้นอย่างต่อเนื่องแต่ที่เน้นย้ำมาโดยตลอดว่ากาดห้ามตกแม้ว่าจะเกิดสภาวะกดดันเรื่องชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนซึ่งในส่วนนี้รัฐบาลกระทรวงการคลังหรือว่ากระทรวงต่างๆก็ต้องเข้าไป support นะครับเพื่อไม่ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยลำบากไปมากกว่านี้เพื่อที่กาดของประเทศไทยจะได้ไม่ตกนะครับเรามีตัวอย่างนะครับของกาดที่ตกจากประเทศที่เคยดีก่อนหน้านี้ดีกว่าไทยซะด้วยซ้ำไปคุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าตอนนี้สิงคโปร์มีผู้ติดเชื้อกลับขึ้นมาอยู่ที่วันละ700กว่าคนนะครับญี่ปุ่นวันละประมาณ400กว่าคนรวมไปถึงฟิลิปปินส์ก็ไม่ได้ดีเลยอินโดก็ไม่ได้ดีมาเลก็ไม่ได้ดีขึ้นมีแต่ไทยของเรานี่แหละครับสถิติค่อยๆต่ำลงต่ำลงต่ำลงแต่กาดห้ามตกนี่คือข่าวด่วนต้องฟังกับยุคลครับ